คลิปนี้เราจะมาเคลียร์เรื่องวิธีการหักค่าใช้จ่ายของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันครับ สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามาเยอะเลยครับว่าเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะหักจริงหักเหมามันหักแบบไหนมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคลิปนี้พี่หนอมจะสรุปทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องการหักค่าใช้จ่ายให้ฟังกันครับผมถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฮะฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าวิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่เราใช้กันเป็นประจำและได้ภาษีที่มากกว่าเนี่ยคือวิธีเงินได้สุทธิครับซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจวิธีคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยพี่หนอมแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปศึก12ภาษีเพิ่มเติมก่อนนะครับจะได้เข้าใจเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นครับเอาละครับกลับมาเรื่องของการคำนวณภาษีอีกทีหนึ่งครับโดยปกติแล้วเนี่ยคำว่าเงินได้สุทธิที่ว่าเนี่ยมันก็จะมาจากองค์ประกอบอยู่3ตัวนี้ครับการจะได้เงินได้สุทธิมาคำนวณภาษีครับมันจะต้องมาจากรายได้หรือว่าเงินได้หักออกด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็หักออกด้วยค่าลดหย่อนครับจะเห็นว่ามีคำนี้อยู่ใช่ไหมครับนั่นคือคำว่าค่าใช้จ่ายนั่นเองครับซึ่งไอ้คำว่าค่าใช้จ่ายที่ว่านี้นะครับพี่หนอมอยากให้เข้าใจว่ามันคือค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการคำนวณภาษีครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายจริงในชีวิตของเราเลยดังนั้นเวลาจะทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยให้เข้าใจก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่ว่ามันจะต้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าเงินได้หรือว่ารายได้ครับซึ่งถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องของเงินได้นะครับก็จะรู้ว่าเงินได้เนี่ยมันมีทั้งหมด8ประเภทครับนั่นแปลว่าการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะต้องสัมพันธ์กับเจ้าเงินได้8ประเภทนี้แหละครับซึ่งกฎหมายเนี่ยก็ได้กำหนดแนวทางการหักค่าใช้จ่ายไว้ตามนี้ครับตารางนี้เป็นตารางสรุปเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันถูกแบ่งออกมาเป็น4วิธีครับวิธีแรกเนี่ยก็คือการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาอย่างเดียวครับก็คือเงินได้ประเภทที่1กับประเภทที่2ครับอันนี้เราจะเห็นว่าหักเหมาได้สูงสุดเนี่ย 50% ไม่เกิน 100,000 บาทครับอันที่2เนี่ยก็คือเรื่องของการหักเหมาแล้วก็หักจริงครับแปลว่าเราสามารถเลือกได้ครับถ้าเรามีเงินได้ประเภทนี้ครับนั่นคือประเภทที่3ครับในส่วนของค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ประเภทที่5 6 7 8นั่นเองครับถ้าใครสังเกตนะครับประเภทที่5ที่หักเหมานะครับมันจะมีเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายแตกต่างกันถูกไหมครับก็คือมี10 15 20 30เนี่ยคำถามที่หลายคนถามคือเฮ้ยมันต่างกันยังไงจริงๆแล้วการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาที่ต่างกันของเงินได้ประเภทที่5มันจะขึ้นอยู่กับประเภทของสินทรัพย์ที่เราให้เช่าครับถ้าเป็น 10% เนี่ยคือสินทรัพย์อื่นๆครับถ้าเป็น 15% คือที่ดินที่ไม่ได้ใช้ในการเกษตรครับและถ้าเป็นที่ดินที่ใช้ในการเกษตรจะหักได้เท่ากับ 20% ครับและส่วนที่เหลือคือบ้านโรงเรือนสิ่งปลูกสร้างแพยานพาหนะอันเนี้ยจะหักได้ 30% ครับส่วนของประเภทที่6นะครับมันจะมี30กับ 60% ใช่ไหมครับส่วนของ 60% ครับจะเป็นกรณีของการประกอบโรคศิลป์นะครับหักได้ 60% ส่วนที่เหลือครับจะเป็น 30% ทั้งหมดครับส่วนประเภทที่7เนี่ยตรงๆเลยครับถ้าเข้าเงินได้ประเภทนี้หักเหมาได้ 60% ครับผมแล้วก็สุดท้ายครับที่ประเภทที่8ครับสำหรับประเภทที่8เนี่ยหักเหมาได้ 60% ครับแต่ต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนั่นคืออยู่ในกลุ่ม 43 ประเภทที่กฎหมายเขากำหนดให้ครับถ้าไม่ได้อยู่ใน 43 ประเภทนี้ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะหักเหมาหรือหักจริงครับต้องหักค่าใช้จ่ายจริงอย่างเดียวย้ำอีกทีนะครับการหักค่าใช้จ่ายโดยปกติเนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าเป็นเหมาหรือว่าจริงตามเงินได้กลุ่มเมื่อกี้เลยครับก็คือประเภทที่ 3 ประเภทที่ 5 6 7 8 แต่ต้องบอกว่าในกลุ่มของประเภทที่ 3 ครับถ้าเป็นค่าสิทธิ์เท่านั้นถึงจะเลือกหักค่าใช้จ่ายได้ระหว่างเหมากับจริงถ้าเป็นตัวอื่นต้องหักเหมาเท่านั้นครับในทางกลับกันครับประเภทที่8เนี่ยก็จะต้องอยู่ในกลุ่ม 43 ประเภทที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นครับถ้าคุณอยู่ใน 43 ประเภทที่กฎหมายกำหนดคุณสามารถเลือกได้ว่าจะหักเหมาหรือว่าหักจริงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ใน 43 ประเภทนี้คุณต้องหักค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้นนะครับผมทีนี้หลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ43 ประเภทที่ว่านี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมกันเลยครับโดยการดูเงินได้ 43 ประเภทเนี่ยนะครับจะอยู่ในพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 11 นะครับก็สามารถมาดูเพิ่มเติมได้ตรงนี้เลยครับคือมาตรา 8 ครับผมพี่หนอมไล่มาให้ดูนะครับอยู่ในมาตรา 8 ครับนี่เลยครับเขาจะบอกว่าเงินได้พึงประเมินตาม 40วงเล็บ8หรือว่าเงินได้ประเภทที่8เนี่ยสามารถหักเหมาได้ตามนี้ครับเราก็เห็นว่ามันมีตั้งแต่ข้อ 1 ลงมานะครับถ้ากดไล่ดูเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมันมีกลุ่มไหนที่เข้าเงื่อนไขของเราบ้างนะครับซึ่งกลุ่มที่มักจะเข้าเงื่อนไขแล้วก็จำได้ดีเนี่ยก็คือข้อที่ 25 ตรงนี้นะครับคือการขายของแบบซื้อมาขายไปครับคนขายของออนไลน์หลายคนที่จำว่าฉันหักเหมา 60% ได้หรือว่าจากจริงก็ได้เนี่ยมันมาจากตรงนี้ครับก็คือถ้าเป็นการขายแบบซื้อมาขายไปสามารถเลือกได้ครับว่าจะเหมา 60 หรือจะหักค่าใช้จ่ายจริงแบบนี้ก็ได้ครับอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับที่คนจำได้แล้วก็บอกว่าเอ้ยหักเหมากับหักจริงได้เนี่ยก็จะเป็นของกลุ่มคนทำธุรกิจพวกขายอาหารนะครับการทำกิจการโรงแรมหรือภัตตาคารหรือการปรุงอาหารจำหน่ายนะครับร้านอาหารต่างๆนะครับที่เป็นบุคคลธรรมดาก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา 60% ได้เช่นเดียวกันครับถ้าใครสนใจตรงนี้เพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ในพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 11 อันนี้นะครับอยู่ในมาตรา 8 ลองไปไล่ดูว่าเราอยู่ในกลุ่มที่สามารถเลือกได้หรือเปล่าว่าจะหักค่าใช้จ่ายเหมา 60% หรือจะหักค่าใช้จ่ายจริงแต่เน้นย้ำอีกทีนะครับถ้าไม่ได้อยู่ใน 43 ประเภทนี้นั่นแปลว่าเราจะต้องหักค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้นครับผมดังนั้นในการหักค่าใช้จ่ายของกลุ่มที่3ครับก็คือกลุ่มที่เลือกหักค่าใช้จ่ายจริงได้อย่างเดียวเนี่ยก็คือสิ่งที่เราพูดถึงเมื่อกี้ครับคือกลุ่มที่เป็นเงินได้ประเภทที่ 8 ที่ไม่ได้อยู่ใน 43 ประเภทนั้นนั่นเองครับมาที่กรณีการหักค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายครับมันอยู่ที่เงินได้ประเภทที่ 4 ครับนั่นคือไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้เลยครับใครที่ได้รับดอกเบี้ยเงินปันผลส่วนแบ่งกำไรต่างๆเนี่ยไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้เลยนะครับเมื่อเรารู้ว่าค่าใช้จ่ายมันหักได้แบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ในการคำนวณภาษีหรือวางแผนจัดการเรื่องนี้ก็คือเราต้องรู้ว่าเรามีเงินได้ประเภทไหนครับและเงินได้แต่ละประเภทเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายได้แบบไหนครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับถ้าเราบอกว่าเรามีเงินได้อยู่2ทางครับมีเงินได้1ล้านกับล้านห้าเราต้องตอบให้ได้ว่าเงินได้1ล้านเป็นเงินได้ประเภทไหนเงินได้ล้านห้าเป็นเงินได้ประเภทไหน แยกให้ชัดเจนเมื่อแยกเสร็จแล้วก็เอามาหักค่าใช้จ่ายตามวิธีที่กฎหมายกำหนดครับและหลังจากนั้นครับก็ไปหักค่าลดหย่อนต่างๆครับเพื่อเอามาคำนวณเจ้าเงินได้สุทธิอีกทีหนึ่งนั่นเองครับทีนี้หลายคนก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเราควรหักค่าใช้จ่ายเหมาหรือว่าหักค่าใช้จ่ายจริงกันดีนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบไหนมีประโยชน์กับเราเนี่ยเราก็สามารถเลือกวิธีนั้นได้ครับซึ่งการหักค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยมันจะมีรายละเอียดมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักฐานความเกี่ยวข้องกับธุรกิจการทำบัญชีรายจ่ายรวมถึงรายละเอียดต่างๆที่เราต้องจัดทำเพิ่มขึ้นครับตรงนี้พี่หนอมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถดูในคลิปบุคคลธรรมดาอยากหักค่าใช้จ่ายจริงต้องทำยังไงครับแต่ในมุมของคลิปนี้นะครับเราพูดในมุมของความคุ้มค่าละกันครับถ้าเรามองว่าการหักค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยมันคุ้มค่ามากกว่าคือคำนวณภาษีแล้วเสียน้อยกว่าการหักค่าใช้จ่ายจริงก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีครับแต่ยังไงก็ตามก็อย่าลืมคิดต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บเอกสารเวลาต่างๆที่ต้องเสียไปหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดเราอยากจะหักค่าใช้จ่ายจริงตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ควรเอามาพิจารณาเพื่อที่จะได้เลือกว่าสรุปแล้วเราควรหักเหมาหรือว่าหักค่าใช้จ่ายจริงดีกว่าครับอย่างตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าหักเหมาเสียตั้ง 63,500 เลยแต่ถ้าหักจริงเนี่ยเสียแค่ 21,500 เท่านั้นแบบนี้เราก็ควรมาเทียบกันครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราหักจริงเรามีต้นทุนอื่นที่ต้องจ่ายเนี่ยประมาณแบบ 40,000 50,000 หรือเปล่าที่จะทำให้เราเสียเวลามากกว่าหรือสุดท้ายหักเหมาไปเลย 60,000 กว่าแม้ว่าต้องจ่ายเยอะแต่ไม่ต้องมาวุ่นวายเรื่องพวกนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าครับตรงนี้แล้วแต่คนจะพิจารณาแหละครับว่าเลือกแบบไหนยังไงถ้าใครอยากเสียภาษีน้อยก็ดูที่ภาษีเป็นหลักถ้าใครมีต้นทุนอื่นด้วยหรือความวุ่นวายอื่นก็อาจจะดูว่าสุดท้ายการเลือกหักเหมาอาจจะประหยัดเวลามากกว่าแม้ว่าจะเสียภาษีมากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอีกเรื่องนึงที่อยากฝากไว้นะครับก็คือปีไหนนะครับถ้าเลือกหักค่าใช้จ่ายจริงแล้วก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายจริงทั้งปีปีไหนเลือกเหมาก็ต้องเหมาทั้งปีครับอันเนี้ยจะอยู่ที่ปีต่อปีครับแต่ถ้าเกิดเป็นปีอื่นนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายเหมาหรือหักค่าใช้จ่ายจริงก็ได้เช่นปี64อยากหักค่าใช้จ่ายเหมาแต่ปี65อยากจะมาหักค่าใช้จ่ายจริงแบบนี้สามารถทำได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับผมสุดท้ายท้ายสุดนะครับพี่หนอมอยากสรุปไว้ครับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและการเลือกหักค่าใช้จ่ายนะครับสิ่งสำคัญของเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในชีวิตจริงนะครับแต่เป็นค่าใช้จ่ายตามหลักการหรือว่าหลักเกณฑ์ในการคำนวณภาษีดังนั้นให้มองภาพรวมว่าเมื่อคำนวณมาแล้วต้องเสียภาษีเท่าไหร่ตัวภาษีเนี่ยเป็นต้นทุนจริงๆที่เราต้องจ่ายแต่วิธีการคำนวณภาษีที่ใช้ค่าใช้จ่ายอันนี้เลือกได้ครับว่าจะใช้แบบไหนตามประเภทเงินได้ที่เรามีแต่ทั้งนี้นั้นการเลือกที่ว่าก็ต้องเหมาะสมด้วยครับว่ามันจะทำให้เราคำนวณได้ง่ายขึ้นไหมหรือมันจะต้องให้เราเก็บเอกสารเหนื่อยกว่าเดิมหรือเปล่าหรือทั้งหมดทำไปแล้วเนี่ยความคุ้มค่าด้านภาษีมันเหมาะสมหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณาแบบไหนนะครับหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำความเข้าใจเรื่องของค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับและถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ฮะอย่าลืมฮะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่หนอมด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ